วันนี้สามีเจ๊หมูนางว่างค่ะเลยไปเดินห้าง ซื้อสามชั้นสไลด์มานางบอกว่าจะเอามาทำสามชั้นทอดผัดพริกแกงให้กินค่ะ โอ้โห บอกเลยว่าทอดกรอบๆแล้วเพิ่มความนัวความแซ่บด้วยพริกแกงเนี่ยบอกเลยว่าเข้ากันสุดๆค่ะ เจ๊หมูรอนางทำเลยนะคะเนี่ยหิวไม่ไหวไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าค่ะ แต่ตอนนี้เจ๊หมูขอไปดูนางทำอาหารที่ครัวก่อนนะ เริ่มจากนำสามชั้นค่ะมาหั่น หั่นให้เป็นชิ้นขนาดเท่าๆกัน เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ในจานก่อนเลยค่ะ แล้วนางก็จะต้มสามชั้นต่อเลยจ้ะ เริ่มจากตั้งหม้อตามด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ เปิดเตาใช้ไฟกลาง พอน้ำเดือดแล้วก็นำสามชั้นที่หั่นไว้ลงไปต้มได้เลยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปทีละชิ้นนะ ต้มไปเรื่อยๆจนหมูของเราสุกดีเลยค่ะ แล้วก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำเลยค่ะทุกคน ระวังหน่อยจ้ะคุณสามี โอ้โหสามชั้นหล่นจนได้เสียดายนะเนี่ยไม่ระวังหรอ แล้วนางก็ตักขึ้นไปพักไว้ในชามก่อนจ้ะ จากนั้นก็นำแป้งทอดกรอบมาผสมกับสามชั้นเลยจ้ะ เติมน้ำเปล่านิดนึง จากนั้นก็คลุกเคล้าให้แป้งละลาย อย่าลืมสวมถุงมือเพื่อความสะอาดด้วยนะคะ คลุกเคล้าให้แป้งเคลือบสามชั้นของเราดีเลยค่ะ แล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อมานางก็จะมาเริ่มทอดสามชั้นกันเลยค่ะ เริ่มจากตั้งกระทะตามด้วยน้ำมัน วันนี้ใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ พอน้ำมันเดือดแล้วก็ตามด้วยสามชั้นที่ได้หมักไว้ค่ะนำลงไปทอด ใส่สามชั้นลงไปให้หมดเลยค่ะ จากนั้นก็คนไปเรื่อยๆ คนให้สามชั้นของเราไม่ติดกันค่ะ ทอดไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งก็รอให้สามชั้นของเราสุกแล้วก็เปลี่ยนสีค่ะ แล้วนางก็ตักขึ้นมาเพื่อให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็นำไปพักไว้ในถาดก่อนค่ะ อย่าลืมหากระดาษซับมันมารองด้วยนะคะทุกคน แล้วนางก็จะมาเพิ่มความจัดจ้านด้วยการทำผัดพริกแกงค่ะ เริ่มจากพริกแกงเผ็ดค่ะใส่ลงไปในกระทะ ปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงปรุงรส น้ำปลา ผัดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็นำสามชั้นที่ทอดไว้ลงไปผัด ผัดไปเรื่อยๆให้พริกแกงแดงของเราซึมเข้าสามชั้นเลยจ้ะ แล้วก็เพิ่มใบมะกรูดที่ซอยไว้ค่ะ กับพริกชี้ฟ้าแดง จากนั้นก็ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาใส่จานได้เลยค่ะ โอ้โห น่ากินมาก สามชั้นทอดกับกรอบๆเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูด แล้วก็รสชาติด้วยพริกแกงแดงค่ะ สามีเจ๊หมูนางก็เตรียมข้าวสวยมาเหมือนเดิมเลยค่ะ ตักสามชั้นขึ้นมาชิ้นใหญ่ๆ แล้วนางก็รีบกินเข้าไปเลย สงสัยจะหิวไม่ไหวอ่ะไม่พอขอกินเพิ่มเข้าไปอีก เจ๊หมูขอตัวไปกินก่อนนะ เดี๋ยวนางจะกินหมดไม่เหลือให้เจ๊หมูโหหิวไม่ไหว ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทาง inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ